โอ้อัพเลยวันนี้นะครับล่าสุดเลย โอ้ ไข้จับเลยครับ ไข้จับเลยเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมไปกินมะขามหรือเปล่ามันท้องเสียนะครับน่าจะเป็นมะขามนั่นแหละไอ้มะขามในเซเว่นนะครับ โอ้ย ตัวร้อนแบบสั่นๆเลยเนาะ ก็เลย เอาเกลือแร่ไปนะครับ จิบเกลือแร่ไปซื้อมา3 ซองนะครับแล้วก็ ดมยาหงไทยไป นะครับ ใครที่ แพ้ มะขามนะครับโอ้ยอย่ากินนะเพราะมันแบบคนที่เขาธาตุแข็งๆอ่ะ ควรกินแต่ผมเนี่ย ขับถ่ายดีอยู่แล้วไง นะครับ ขับถ่ายดีอยู่แล้ว ไม่ควรกินนะครับ ผมก็กินแค่แก้ง่วงเฉย โอ้โห ท้องเสียไม่หยุดเลย นะครับ ถ้าใครนะครับฝากเตือนด้วยถ้าใครนะครับรู้ว่า ตัวเองธาตุแบบ คือถ่ายง่ายไม่ต้องไปกินเลยนะไม่ดีเลยแต่ถ้า ถ่ายนานแบบไม่ค่อยออกเนี่ยควรกินนะครับ เพราะตัวนี้มันเหมือนมันมีกรดมันมีสารนะช่วย เร่งกับถ่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องโฟม64ใน YouTube นะครับติดตามกันได้ด้วยนะจ๊ะ มีความสุขมากๆเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ